วันไหว้พระจันทร์เนี่ยถ้าชื่อแบบภาษาอังกฤษเนี่ยมันคือ Mid Autumn Festival ถ้าแปลเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไหว้พระจันทร์แต่มันแปลว่าเทศกาลกลางฤดูใบไม้ร่วงมันเป็นช่วงเวลาที่จะเริ่มมีการเก็บเกี่ยวแต่สำหรับเมืองที่เขาเริ่มมีการทำเกษตรกรรมกันแล้วเนี่ยพอมีการเก็บเกี่ยวปุ๊บเนี่ยก็จะมีการเหมือนเอาฤกษ์เอายามสร้างกำลังใจ แล้วบังเอิญในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับก็คือ15ค่ำเดือน8ในแบบปฏิทินจีนนะฮะเขาก็ถือว่าเป็นช่วงที่พระจันทร์เนี่ยมีความสวยสดงดงาม จุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับของวันไหว้พระจันทร์ก็คือว่าเป็นพิธีไหว้ที่เน้นหนักสำหรับคนที่เป็นผู้หญิง จึงเป็นเทศกาลที่เรียกว่าให้ผู้หญิงเป็นใหญ่ในอีเวนต์นี้ ผู้เฒ่าดวงจันทร์ก็คือเทพที่ทำหน้าที่ในการจับคู่คนสองคนที่เป็นคู่กันเขามีความเชื่อกันว่าคนที่เป็นคู่กันเนี่ยมันจะมีด้ายสีแดงผูกคนสองคนเนี่ยเข้าหากันใครที่มีคู่ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ท่านจะเริ่มทำก็คือว่า เอาด้ายแดงเนี่ยมาผูกคนสองคนเพื่อให้คนสองคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้ มาพบมาเจอกันขอพรความรักนะครับในช่วงเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เวลาสักช่วงหัวค่ำบางคนถือเรื่องตัวเลขก็อาจจะเป็น2 ทุ่มก็ได้ครับเพราะว่าเข็มสั้นเนี่ยชี้ไปที่เลข8นะถือว่าเป็นเลขแห่งความเป็นมงคลหันหน้าตัวเราเนี่ยไปทางทิศตะวันออกของไหว้หลักๆเนี่ยนะครับก็คือขนมไหว้พระจันทร์นะครับส่วนมากเวลาเขาขายขนมไหว้พระจันทร์กันเนี่ยก็จะมาเป็นคู่ๆนะ2 ชิ้น4 ชิ้นกล่องนึงอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของพลังหยินนั่นคือความเป็นคู่กันนั่นเองของไหว้อื่นๆนั้นก็ตามประเพณีบางที่อาจจะมีดอกไม้หมายถึงความสดใส เครื่องหอมน้ำหอมเครื่องสำอางมาไหว้ด้วยนะครับก็ถือว่าช่วยให้เราเนี่ยมีคนรักคนเมตตาน้ำสะอาดก็ควรจะมีน้ำสะอาดเนี่ยก็เป็นสื่อของพระจันทร์ในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เป็นตัวแทนที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงคนที่จะไหว้คนแรกในบ้านของเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิงเป็นงานที่ให้เกียรติคุณสุภาพสตรีตั้งใจอธิษฐานนะครับพออธิษฐานเสร็จแล้วเนี่ยพอธูปใกล้หมดเนี่ยเขาก็จะให้ลาของไหว้ก็คือขนมไหว้พระจันทร์มารับประทานสิ่งสำคัญของเรื่องนี้เนี่ยก็คือเขาก็อยากให้คนเนี่ยมีเวลาอยู่กับคนในครอบครัว
สำหรับคนบันเทิงที่นิยมไหว้พระจันทร์นะครับ อย่างคุณหนิง ปณิตาเองก็เผยว่าไหว้เป็นประจำทุกปี ถือว่าเป็นประเพณีในครอบครัว เคล็ดลับในการไหว้ในปีนี้ สาวๆฟังไว้นะฮะ ให้หาน้ำหอมเครื่องสำอางของสวยๆงามๆมาไหว้ แต่ต้องมาเป็นคู่นะครับ แล้วก็อธิษฐานขอพรฮะ
อ๋อพี่ต้องทำทุกปีอยู่แล้วพี่ทำมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่แม่พี่ให้ทำอยู่แล้วค่ะมันเป็นประเพณีคนจีนที่ต้องทำอยู่แล้วทุกปีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะปีนี้ก็ไม่พลาด
แต่บอกเคล็ดลับได้เคล็ดลับคือให้เอาของสวยๆงามๆพวกเครื่องสำอางน้ำหอมมาไหว้ค่ะ
อ่ะ ค่ะต้องเป็นเลขคู่ไหมคะพี่หรือว่า
เวลาพี่ไหว้อะไรพี่ไหว้เลขคู่อยู่แล้วพี่ไม่ชอบเลขคี่
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ